สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับโรงเรียนถนอมศิษย์วิทยาทุกคนนะครับ อันนี้นะครับครูจะมาสอนคณิตศาสตร์นะครับสอนต่อจาก EP ที่ 3 นะครับ อันนี้จะเป็น EP ที่ 4 นะครับ สอนเรื่องราวการบวกลบเศษส่วนจำนวนคะในกรณีที่ส่วนไม่เท่ากันนะครับ ใน EP ที่แล้วครูยังค้างอยู่นะครับครูเลยไม่ได้สั่งการบ้านให้นะครับแต่มา EP นี้นะครับเราก็จะมาบวก กันต่อนะครับว่า ถ้าเรามี จำนวน นะครับ3จำนวนนะครับบวกกันนะครับมันจะเป็นยังไงครับจำนวน3จำนวนบวกกันนะครับ เรามาดูนะครับวิธีทำนะครับวิธีทำอันดับแรกนะครับ เหมือนเดิมเราต้องปรับจำนวนคะก่อนนะครับ ปรับจำนวนคะ ครูจะปรับจำนวนคะนะครับ ครูขออนุญาต ข้ามนะครับ ข้ามขั้นตอนการปรับเลยนะครับข้ามขั้นตอนนะครับ5ส่วน6อันนี้เขียนเหมือนเขียนโจทย์ลงไปก่อนเขียนโจทย์ลงไปก่อนนะครับ ปรับจำนวนค่านะครับ แล้วก็3คูณ1นะเท่าไหร่ครับ3 1 3บวก1เป็น4ก็เป็นเท่าไหร่ครับ4ส่วน3นะครับ4ส่วน3บวกกับเท่าไหร่ครับ5ส่วน6นะครับ แล้วก็บวกกับอะไรครับ บวกกับ3ส่วน4นะครับนี่ ทันไหมครับทันไหมครับ ไม่ทันก็ ทุกคลิปนะครับที่มีการโพสต์นะครับนักเรียนสามารถคอมเมนต์ได้ใน Facebook นะครับ เพื่อ จะได้พูดคุยกันนะครับครูจะได้ตอบนักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนครูสอนไม่เข้าใจอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวครูจะ พิมพ์ตอบไปให้นะครับ ต่อมานะครับ บวกกันนะครับ เราต้องทำส่วนให้เท่ากันนะครับ โดยการหาคอรนอนะครับ หาคอรนอคือหา3ตัวเลยนะครับ หาคอรนอ หาคอรนอนะครับ หาคอรนอของอะไรครับ หาคอรนอของ3 6 แล้วก็4นะครับ3 6 แล้วก็4เลือกเลขจำนวนเฉพาะมาครับ มาหาร3ตัวนี้นะครับ ครูเลือกเลข3ก่อนเลยนะครับ เลข3แล้วแต่เรานะครับอยากเลือกเลขไหนก็ได้ขอแค่เป็นจำนวนเฉพาะที่หาร ได้ลงตัว1หาร1ตัวลงก็ได้นะครับ มาดูกันนะครับ3 1 3ใช่ไหมครับ3อะไรครับ3 2เป็น6นะครับ3หาร4หาร3ได้ไหม3หาร4ได้ไหมไม่ได้นะครับ ก็เขียน4ลงมานะครับ ต่อไปเอาเลขอะไรดีครับ เอาเลข2นะครับ เลข2 2หาร1ได้ไหมไอ้1หาร2ได้หรือไม่ไม่ได้ครับเขาเขียนเลข1เหมือนเดิม2 2 2เป็นเท่าไหร่ครับ2 4เอ้ยไม่ใช่ก็2 2เป็น4ครูก็คูณแต่ครูจะถามทำไมครับว่า2 2เป็น4 2หารอะไรได้2นะครับ ก็คือหาร1นะครับ 4หาร2เหลืออะไรครับเหลือ2นะครับเพราะว่า2 2เป็น4นะครับ ต่อไปเลขอะไรครับเลข2นะครับเลข2ก็จะได้อะไรครับอันนี้ไม่ได้ได้1ได้1 2 2หาร2ได้อะไรครับได้1นะครับได้1ครบกระบวนท่านะครับถูกแล้วได้ ดังนั้นคอรนอเราคืออะไรครับคอรนอคืออะไรครับ3คูณนะครับคูณ2คูณ2 3 2เป็น6 6 2อะไรครับ12ใช่ไหมครับอันนี้คือคอรนอเป็น12คอรนอ12ได้คอรนอแล้วยังไงต่อครับความก็คือเราต้อง ปรับอันนี้เป็น12ใช่ไหมครับนี่ ปรับอันนี้นี่ทุกตัวเลยครับเป็น12ใช่ไหมครับเห็นเป็น12พอหาคอรนอได้เสร็จแล้วใช่ไหมครับครูขออนุญาตลบนะ คอรนอเป็น12แล้วนะครับ เดี๋ยวลบอันนี้ก่อนอย่านักเรียนสับสนนะ ไอ้เมื่อกี้หาคอรนอนักเรียนสามารถ ไม่ต้องเขียนลงวิธีทำก็ได้นะครับนักเรียนไปทดอยู่ข้างนอกก็ได้นะครับนอกกระดาษนอกที่ไหนก็ได้นะครับแต่นี่ พยายามเขียนวิธีทำแบบเพียวๆให้เลยแบบเป็นวิธีทำเนื้อๆเลยนะครับ อันนี้นะครับถ้าเป็นวิธีทำนะครับจะ เป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับคือโจทย์แล้วก็มาตรงนี้เลยใช่ไหมครับแล้วก็เมื่อกี้เราหามาแล้วใช่ไหมครับ12ใช่ไหมครับ3คูณอะไรได้12ครับ3คูณอะไรได้12 3 4ใช่ไหมครับ3 4 2ก็คูณ4ไปใช่ไหมครับคูณ4อันนี้ก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วนใช่ไหมครับเลข4นะครับ บวกกับ5นะครับ5 6คูณอะไรได้12ครับ6คูณ2ใช่ไหมครับก็ต้องคูณ2ทั้งเศษและส่วน นะครับ แล้วก็บวกกับนะครับ4คูณอะไรได้12ครับ4คูณ3ทำไหมครับ เอาคูณ3ทั้งเศษและส่วน โอเคนะครับ ทำไมคูณ3เราต้องทำให้4เป็นเลข12ครับต้องทำส่วนให้เป็นเลข12ทำส่วนตรงนี้นะครับเป็นเลข12ให้เป็นเลข12เราทำยังไงก็เอา3มาคูณทั้งเศษและส่วนนี้ครับนักเรียน ต่อไปนะครับ ปึ๊บนะครับ นักเรียนก็จัดเลขให้สวยงามนะครับ4 4เท่าไหร่ครับ4 4 16 4 3 4เท่าไหร่ครับ12บวกกับเลขนะครับ5 2เป็นเท่าไหร่ครับเป็น4 6 2 12นะครับ บวกกับ3 3เป็นเท่าไหร่ครับนักเรียน3 3เป็น9บวกนะครับนักเรียนไม่ใช่เครื่องหมายคูณนะครับเครื่องหมายบวกบวก3 3เป็น9นะครับ ขออภัยขีดเส้นยาวไปหน่อยไม่เกี่ยวกันนะครับ12นะครับ ครูขีดเส้นสั้นให้ก็ได้นะครับ ครูขีดเส้นสั้นให้ก็ได้เดี๋ยวนักเรียนว่าทำไมครูขีดสั้นขีดยาวขีดสั้น นะครับ นักเรียนก็บวกกันนะครับบวกกัน16บวก10บวก9เลยครับส่วนเป็น12นะครับ บวกเลยครับคณิตคิดเลขเร็วนะครับ16บวก10เป็น26 26บวก9เป็นเท่าไหร่ครับ35นะครับ35ปรับเป็นจำนวนค้าได้ไหมครับนักเรียน12 1เป็น12 12 2เป็น24 12 3เป็น36ไม่เกินนะครับก็ได้แค่2นะครับเหลือเท่าไหร่12เป็น20 12 2เป็น24ใช่ไหมครับ35ลบ24เท่าไหร่ครับเหลือ11ส่วน12นะครับ นักเรียนก็ตอบเลยครับว่าอะไรครับ ดังนั้นตัวนี้นะครับเท่ากับ2 11ส่วน12นะครับ นักเรียนนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างการบวกถ้ามีเลข3ตัวนะครับนี่คือวิธีทำแบบวิธีทำเลยนะครับเพียวๆเลยนะครับนักเรียนการหาคอรนอนะครับนักเรียนไม่ต้องเขียนในโจทย์ในวิธีทำมาก็ได้ครับนักเรียนไปหาด้านนอกมาก็ได้นะครูไม่ซีเรียสคุณ เอาเน้นดูวิธีการทำนักเรียนเป็นหลักนะครับคำตอบก็ค่อยว่ากันไปนะครับส่วนถ้าไม่มีข้อสงสัยย้ำนะครับมีข้อสงสัยคอมเมนต์ใต้ Facebook ได้นะครับครูจะไปตอบให้นะครับ โอเคนะครับ ตัวอย่างนี้จบนะครับ นั้นก็ไปการบ้านนะครับการบ้านนี้จะเป็นการบ้าน EP 3 กับ EP 4 รวมกันเลยนะครับการบ้านของเรานะครับ ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า105ถึง107นะครับหนังสือเล่มนี้นะครับคณิตศาสตร์ป.6 เล่ม1นะครับ ข้อ1ใหญ่นะครับ ข้อ1ใหญ่จะมี8ข้อให้เราเลือกทำ1ข้อนะครับใน8ข้อ แล้วแต่เราจะทำว่าอยากทำข้อไหนนะครับ ข้อ2ใหญ่ก็จะมี8ข้อนะครับให้เลือกทำ1ข้อเหมือนกันนะครับ ข้อ3ใหญ่จะมีอยู่2ข้อให้เลือกทำ1ข้อนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วส่งใน LINE Official Account หรือว่า OA นะครับประจำชั้นป.6 นะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ เมื่อส่งมานะครับถ่ายรูปส่งมาก็ระบุให้ครูหน่อยนะครับว่าการบ้านคณิตศาสตร์ EP 3 ถึง 4 นะครับ ส่งครูเมธานีนะครับ ครูจะได้ไปตรวจให้อย่างถูกต้องนะครับ ถ้าไม่ระบุชื่อมาครูจะไม่รู้ทันทีว่าการบ้านนี้ส่งใครนะครับ ก็ระบุให้ครูหน่อยนะครับ เพื่อผลประโยชน์ของตัวนักเรียนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูขอจบการ ทำคลิปสอนคลิปออนไลน์นักเรียนไว้เท่านี้ครับ ไว้เจอกันในชั่วโมงเรียนนะครับ วันนี้สำหรับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ